สวัสดีครับกอล์ฟป้อม Real Travel สองคนก็เที่ยวได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ทริปนี้เราตั้งใจเดินทางไปเที่ยวที่หลวงพระบางนะครับ ก็คือเรา เดินทางจากกรุงเทพมานอนที่อุดรธานีนะครับ เรามาถึงตอนประมาณสามทุ่มนะครับ วันนี้เราเดินทางจากอุดรเนี่ยเป็นเช้าวันที่หกพฤศจิกายนนะครับ อ่าเราเดินทางจากอุดรไปด่านพรมแดนนะครับ ตอนประมาณแปดโมง ระยะทางประมาณหกสิบสี่กิโลนะครับ ที่เราจะถึงหน้าด่านพรมแดนหนองคายนะครับ เราจะไปที่สำนักงานอาหงทราเวลก่อนนะครับ เราให้น้องเดี่ยวทำเอกสารนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ด่านนะครับ ในระหว่างเส้นทางก็ยังมีการทำถนนอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นต่างระดับช่วงที่จะเลี้ยวไปหน้าด่านเนี่ย ค่อนข้างเสร็จเพิ่มจากเก่าที่เราเคยมาครั้งก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงสำนักงานอาหงทราเวลแล้วนะครับ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วครับ
ในสุดเราก็มาถึงหน้าด่านแล้ว
เรามาถึง สำนักงานอาหงทราเวลซึ่งเราใช้บริการเป็นประจำอยู่แล้วนะครับนี่อยู่ตรงนี้ นะครับ โอเค เดี๋ยวไปทำเรื่องเอกสารแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะข้ามไปฝั่งลาวเลย เดี๋ยวเราก็ไปหน้าด่านแล้วครับ ตอนนี้น้องเดี่ยวไปรอเราหน้าด่านแล้ว เดี๋ยวไปจัดการเรื่องเอกสาร เอกสารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปยื่นพาสปอร์ตแล้วก็ข้ามไปฝั่งลาว มาถึงหน้าด่านนะครับ น้องเดี่ยวทำเอกสารไว้แล้ว แต่ยังไงเราก็ต้องมาปั๊มพาสปอร์ตที่หน้าด่านกันนะครับ มาเซ็นเอกสารโรงพยาบาลกรุงเทพอุดร
ตึงยังไง
เมื่อกี้ทำขั้นตอนอะไรครับ
ก็ทีเนี้ยพอมันเรามาถึงหน้าด่านนะคะ คือถ้าเกิดว่าเราจะเอามอไซค์ข้ามอ่ะ เราจะต้องทำเอกสารไว้ก่อนล่วงหน้า ไม่งั้นมันจะมาเสียเวลาตรงนี้นะนะคะ
ใช่ ทำล่วงหน้านะครับ
ก็เราก็เหมือนอันเนี้ยสแตมป์พาสปอร์ตเข้าเมืองจากอ่าอ่าฝั่งไทยก่อน แล้วเดี๋ยวเอามอไซค์อ่ะขับผ่านคนซ้อนไปรอได้ฝั่งโน้น
โอเค เราจำพาสปอร์ตเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเอารถข้ามฝั่งไทยข้ามไปฝั่งลาวนะครับ เพื่อไปถัดฝั่งลาวไอ้ฝั่งไทยก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งลาว เมื่อยื่นเอกสารเสร็จเราก็ขับขี่ออกจากหน้าด่านนะครับ เพื่อข้ามฝั่งไป ทางฝั่งลาวนะครับ ก็การขับขี่ของทางฝั่งไทยก็ยังชิดซ้ายอยู่นะครับ ในเส้นทางก็มันมี รางรถไฟอยู่ตรงกลางให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศฝั่งสองฝั่งโขงนะครับ ที่สะพานมิตรภาพไทยลาว ตอนนี้เราก็มาถึงฝั่งลาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปยื่นเอกสารกันนะครับ พอมาถึงฝั่งลาวเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ของบริษัททัวร์มารอเรานะครับ เขาทำเอกสารรอเราแล้วนะครับ นี่เราก็ข้ามมาฝั่งลาวเรียบร้อยนะครับ เอกสารเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะแวะแลกเงินกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็แลกเงินเรียบร้อยนะครับจากฝั่งลาว ตอนนี้เราจะเดินทางมุ่งหน้าสู่หลวงพระบางนะครับ ตอนนี้เวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น พอดีเลย เดี๋ยวเจอกันนะครับ เดี๋ยวจะแวะกินข้าวที่วังเวียง โอเคครับ การเดินทางในช่วงแรกนะครับ เราจะออกเดินทางจากหน้าด่านฝั่งลาวนะครับ มุ่งหน้าสู่เมืองวังเวียงนะครับ เรา จะไปรับประทานอาหารกลางวันกันที่นั่น ระยะทาง ของทางมอเตอร์ไซค์นะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรนะครับ ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งถึง สี่ ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่มาลาวนะครับ ก็เจอ รถติดครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ในเมืองที่เข้าด่านมาที่มุ่งหน้าเข้าเวียงจันทร์ รถค่อนข้างติดทีเดียวเชียว เราขี่ผ่านพ้นตัวเมืองเวียงจันทร์มานะครับ เราก็เลี้ยวขวาหลีกเลี่ยงทางขึ้นด่วนนะครับ เส้นทางนี้เป็นเส้นทางใหม่ที่เราไม่คุ้นตาเลย ในลาวเราจะขับชิดขวานะครับ
เสียมากค่ะ
ด้วย ด้วยลาวนะครับ จากเวียงจันทร์ ไป ไปหลวงพระบางนะครับ มันจะมีทั้งทางด่วนแล้วก็ถนนเส้นใหม่ที่ทำเสร็จแล้ว ด้วยความที่เราเคยมาหลายปีแล้วสี่ปีเนาะ ประมาณถึงปะประมาณสี่ปีนะครับ ตอนนี้เส้นทางจากเวียงจันทร์ที่เป็นทางมอเตอร์ไซค์อ่ะ มันมีทางทำใหม่ ก็เลยตกใจนิดนึงว่าถนนมันใหม่จนเรามาผิดทางหรือเปล่าไม่รู้ เพราะ จี พี เอส อ่ะบังคับให้เราขึ้นทางด่วนอย่างเดียวเลย แต่เมื่อกี้โทรไปถามน้องเดี่ยวที่ทำเอกสารให้เรานะครับ บอกว่าเป็นถนนเส้นใหม่ ยาวประมาณ เจ็ดสิบ โลที่เป็นทำทำใหม่ เดี๋ยวเราจะไปเจอภูเขาทางนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อ
ไปดูกันว่าเราจะถึงหลวงพระบางกันกี่โมง
เราจะถึงหลวงพระบางกี่โมง ตอนนี้ สิบเอ็ด โมงกว่าแล้ว จะเที่ยงแล้วด้วย โอเค เดี๋ยวเราดุยต่อครับ หลังจากที่เราจอดปั๊มนะครับ โทรถามน้องเดี่ยวเรื่องเส้นทางที่เราไม่คุ้นตานะครับ เราก็ขอแวะทานกาแฟที่ปั๊มปตทนะครับ เป็นอเมซอน แล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อนะครับ พอผ่านพ้นช่วงถนนดี เจ็ดสิบ กิโลที่น้องเดี่ยวแจ้งนะครับ เราก็จะพบกับถนนที่ เป็นลูกรัง เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ เราสองคนก็เพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่นะครับ ก็ทำให้การขับขี่นั้นช้าลงนะครับ ก่อนถึงวังเวียง ในเส้นทางก็จะมีหลุมบ่อ มีน้องวัวมาทักตามรูปนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะถึงวังเวียงแล้วนะครับ ขอกินข้าวกันก่อนนะครับ เราทานข้าวกลางวันเสร็จนะครับ เราก็ออกเดินทางจากวังเวียงประมาณบ่ายสองนะครับ มุ่งหน้าสู่หลวงพระบางต่อไปนะครับ ในเส้นทางก็ เดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าเส้นทางจะเป็นยังไงนะครับ ออกจากตัวเมืองวังเวียงมาก็จะพบกับเส้นทางที่เริ่มฮารุโหดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อมากขึ้นกว่าฝั่งที่มาจากเวียงจันทร์มุ่งหน้าสู่วังเวียง เส้นทางเนี้ยจะเป็นอย่างนี้โดยตลอดเส้นทางประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ กิโลเลย ค่อนข้างขับได้ช้าเลยนะครับ ขับด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ พอผ่านเมืองกาสีมานะครับ เป็นช่วง หกสิบ กิโลที่ออกจากวังเวียงมาที่เป็นถนนที่เสียทั้งตลอดเส้นทาง ก็จะทำความเร็วได้มากขึ้นนะครับ เส้นทางก็จะดีขึ้น แต่ก็ยังมีหลุมมีบ่อตามช่วงหัวโค้งก็ขับขี่ด้วยความระมัดระวังด้วยนะครับ ระหว่างเส้นทางก็มีฝนตกมาทักทายนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนักมากนะครับ เราก็ไม่ต้องใส่ชุดกันฝน เราก็ลุยไปถึงจุดพักรถหน้านะครับ ซึ่งเหลืออีกประมาณสักประมาณ สี่สิบ กิโลก็จะถึงจุดพักรถนะครับ ก่อนถึงจุดพักรถเราก็มาลุยทางเอนดูโรกันสักประมาณ หนึ่ง กิโลเต็มๆนะครับ เป็นทางแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
เราเรียกว่า อะไรอ่ะ
ภูเก้าหลัก
ภูเก้าหลักที่รักมันมีแต่หมอกเลยสี่โมงครึ่ง
ตอนนี้สี่โมงครึ่งนะครับ เรามาแวะจุดพักรถที่ภูเก้าหลัก
เก้าหลัก
ถึงแล้วครับ หมอกด้วย
คือฝนตกอะเนาะ ยังมี
ฝนมาตกนะครับ เลยมีหมอก นี่เรามีสมาชิกมาทักทายนี่
สุดยอดมากเลยอ่ะ
อันนี้สุดยอดที่สุดแล้ว มาวันนี้มีหมอกครับ ฝนตกไม่หนักนะครับ ลุยฝนได้
แต่ทางก็โคตรเลยโคตรโคตรโคตร
ค่ะทางโคตรฮารุโหด ผมอ่ะผมอัดคลิปไว้แล้วนะครับ เดี๋ยว ตัดคลิปแล้วเดี๋ยวเราดูเส้นทางกว่าจะมาถึงภูเก้าหลักนี่ไม่ใช่
ไม่
ขี้ๆ
หกสิบกิโลนี่คือทางหลุมทางบ่อใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่งอะหกสิบกิโล
หกสิบกิโลนี่สองชั่วโมงครึ่งนะครับ <laughs> โอเค
เวลาถ้ามา <laughs>
หลังจากพักรถกันเสร็จสิ้นนะครับ เราก็เดินทางกันต่อนะครับ ระยะทางอีกประมาณไม่ถึงหนึ่งร้อยกิโลและเราก็จะถึงหลวงพระบาง ในเส้นทางก็จะมีฝนตกปล่อยๆนะครับ เส้นทางก็เริ่มดีขึ้นทำเวลาได้เร็วขึ้นนะครับ แต่ก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ ในเส้นทางก็จะมีหลุมมีบ่อตลอดเส้นทางเหมือนเดิมนะครับ แต่ดีกว่าเก่าแน่นอนนะครับ เส้นทางบนภูเขา มันจะมืดเร็วนะครับกว่าปกตินิดนึง ก็ค่อนข้างเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับ เพราะเส้นทางเริ่มมืดนะครับ ก่อนที่จะเข้าเมืองหลวงพระบางนะครับ เรา ถึงหลวงพระบางแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา สิบแปดห้าแปด ทุ่มหนึ่งพอดีนะครับ เราออกจาก วังเวียงประมาณบ่ายสอง ก็ใช้เวลาประมาณ
สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าชั่วโมง
ห้าชั่วโมงนะครับ เส้นทางค่อนข้าง
ทางหลุมทางบ่อห้าโมงก็คือไม่มีพระอาทิตย์ไม่มีแสงแดดแล้วถ้ามาต้องรีบเข้าก่อนมืดเลย
มืดเร็ว ใช่ ใช่ห้าโมงหกโมงนี่มืดแล้ว นะครับ ก็เลย โชคดีที่รถเราติดสปอตไลท์เสร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าก่อนครับ เดี๋ยวพาไปเที่ยวตลาด โอเค พักผ่อนกันครับ